สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านนะครับพบกันประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ ก็เช้านี้26นะ นี่ครับเลขที่ได้วันนี้เป็น3 4 5นะครับเด่นเป็นเลข4นะครับวิ่งรูดคือเลข4เนาะ เดี๋ยวบังตรงนี้ไว้ดีกว่า นี่นะครับ เลข4นะครับ3 4 5นะ4 3 4 3 4 5นะครับแล้วก็3 5นะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ วันพฤหัสนะครับ อากาศก็อุ่นขึ้นแล้วครับก็ไม่หนาวมากเท่าไหร่แล้วครับ โอเคครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ฮานอย26นะครับ โอเคครับเจอกันวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีข้อมีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ